กูอยากเอากัวกิ้งกูอยากปีกัวกิ้งกูอยากปีกัวกิ้ง
ที่สุดในโลกเลยค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องเป็นลุงนายแทนได้ไหมคะ หนอนมังคุด ตามิดขับแท็กซี่ สวัสดีครับลุงเอสุดหล่อลุงหมานอกเครื่องแบบ
สวัสดีครับ <laughs> หมานอกเครื่องแบบนะครับพ่อมึงอยู่อย่างนี้นะครับ
เด็กแนวเขมรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดนนรก
<laughs> เด็กแนวขมิ้น
จตุจักรเท่าไรครับ อ่าวไปส่งแก๊สหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กส่งแก๊สนะครับ
กินแต่หัววันเลยเหรอวะเอ ข้างๆมุงเว้นไว้ให้ตามิดหรอถามจริง
น้องเว้นไว้ให้แชทพวกมึงขึ้นนี่ไง
ๆลุงเอครับเคยขี้แล้วจู่ๆมันไม่ออก
ครับ อ่ะไม่ออก
แล้วขี้มันก็เสอยอยอยนกคว่ำลี่ยคว่ำลี่ยคว่ำลี่ยในดากไหมครับ กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
กูก็อารมณ์ไม่ดี
อย่าเข้ามานะพ่อกูเป็นตอมอ
<laughs>
มึงบอกจะมาหกโมงแต่มึงเลือกที่จะมาหกโมงครึ่งมึงนี่มันชังเวลาจริงๆอีสัตนรกกลับชาตะมาเกิด มาเร็วจัง สงสัยหิวยอด
นะครับ
แฟชั่นจากขุมไหนครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระสายสตรีทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟชั่นดีแต่ไม่มีสมอง
กูจะรั่วพระสายสตรีท กูจะรั่วพระสายสตรีท
น้าเอครับปรึกษาครับผมนัดเดทสาววันแรกสาวบอกไม่ขอไปต่อเพราะขนจมูกผมแลบออกมาสำรวจโลก
ครับ อ่า อ่า น้องก่อนมึงไปเจอสาวมึงก็เล็มขนจมูกเลยไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรขนจมูกขนจมูกแลบ
Angry Bird นะนะนะนี่มันวัยรุ่นศรีลังกากับรอปภทัชมาฮาวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจู่โจมน้ำลึกโพไซดอน
น้อง น้องไม่ใช่รปภทัดมาฮาวครับ
เหมาไปชลบุรีครับอย่าโกงนะผมดูมิเตอร์เป็น ไส้กรอกแดงชุดอินเดีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทูพักอิหร่านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรปเปอร์เมอร์ไลออนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักร้องคล้องตามยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่หูเกเลบานอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรรมกรสอนเต้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขมรเดนนรกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวคุย
มึงส่งปากอิหร่านนี่เหี้ย มึงอะไรเปอร์เมอร์ไลออน กูจะ กูแพ้เหี้ยอะไรกรรมกรกูแพ้อะไรอย่างเงี้ยกรรมกรสอนเต้นอะไร
หลักก็ใช่ครับต้นไลฟ์อย่างนี้เอาไป หนึ่งพันไหว้สวยนี่เอาไปยี่สิบที่เหลือค้างไว้ก่อน
เฮ้ย อืมมีค้างไว้ก่อนด้วยยกนิ้วกลางแล้วด่า
เอลีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส้มนาวปานิปูรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแดงแยกชั้นฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีแว่นสีฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออเออ
พ่อมึงไงครับ พ่อมึงไงครับพ่อมึงนั่นแหละครับ พ่อมึงไงครับพ่อมึงไงครับ
มึงตลกหรอ
อ้าว
ครบไร่เลยหน้ามะเขือเทศฟันข้าวโพด
มึงนั่นแหละหน้ามะเขือเทศฟันข้าวโพดพ่อมึงเถอะเขาคบไล่เฮียกูขมับแม่งเลยเด็กเป็ดคบไล่
และใช่ครับนี่คือมะเขือเทศฝันไกลอยากเป็นฮิปฮอปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอสพี่อุ๋ยบุดด้าเบลสแต่ได้เอพุตซี่แบท
มึงอะไรพูดที่แพทพ่อมึงเถอะ
ผมไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษพอเสร็จอาจารย์ถามว่าเชิญลงอังกฤษพูดว่าอะไร
ว่า อ่า
ผมบอกแจ็คกี้ชานผมผิดไร
มึงลาออกซะอย่าเรียนชีวิตมึงอะ
อาทิตย์หน้าจะลงคลิปหรอครับ
ใช่ครับ
อาทิตย์หน้าของมึงของปีไหน ไอ้กล้วยทอด
มึงไอ้เหี้ยมึงไอ้กล้วยทอดไอ้สัตว์
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาชีวะเมารีกลางนิวเดลีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่หูสุดเปรี้ยวไปเที่ยวแกรนไลน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสภาพนี้หมอเอาไม่อยู่
นะครับ <laughs> คู่สุดเปรี้ยวไปเที่ยวแกนไลน์นะครับบอกพ่อมึงนะครับ
อือหือออืออือตัวโง่หรือนมอาเขียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปานิปุริแมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกงยูหรือตันเหลือง
นะฮะ ไปบอกพ่อมึงนะครับนะฮะ เออหนังบ้านพ่อมึงนะครับ คู่สุดเปรี้ยวไปเที่ยวแกนไลน์นะครับให้พ่อมึงตั้งนะครับเรื่องอย่างนี้นะครับ
มึงพูดความจริงสักทีเถิดนะ
นี่แหละความจริงของกูให้พ่อมึงตั้งหนังอย่างเงี้ย
กีฬาใส่หมวกก็เบี้ยวกลิ่นเปรี้ยวก็ออกเหมือนตัวในคอกบ้านนอกเรียกควาย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปรี้ยวกว่ามะปิดก็ลูกตามิดนี้แหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมาล่าที่ว่าปิดชาจะมาสู้มาสาลาบังได้ไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอปภ
นะฮะ อ่า อ่าเวียเปรี้ยวกับลูกมะปิดนะครับก็ลูกตามิดนี่แหละ
ลุงครับถามจริงลุงกะไม่ลงคลิปใน YouTube เลยหรอ
ก็เนี่ยลุงเอจะทำลุงเอถามว่าจากทำคอนเทนต์อะไรมึงก็มีแต่เดทกับน้องด้อนเดทกับน้องด้อนเป็นแฟนกับน้องด้อนวันหนึ่งมึงไม่เสนอคอนเทนต์ดีๆหน่อยอีเหี้ยมีแต่กูไปอ่านดูเมื่อกี้
แอะนายเหม็นลุงเอจนหน้าแดงเลยหรอครับอีอี กูถามตรงๆนะ
อ่าตรงๆ
เมืองเคยมีย้อนหลังด้วยหรอทุกวันนี้กูดูแต่โมเมนต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้ออนันต์เป็ดราคาหกร้อยเก้าสิบบาท
เดี๋ยวกูเก็บค่าโฆษณานะอันนั้นเป็ดเนี่ยนี่นะมึงดูนะกูก็นะครับกูบอกว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรกูลงมาที่ชุมชนนี้นะอ่ะเดี๋ยวกูอ่านแต่ละอันนะครับไปเที่ยวกับเชลดอนนะครับลุง
ลูเอขาเมื่อหลาลูเอจะมาหาหนูคาหนูจามาหวาแลนะคะ
เป็นแฟนกับเชลดอนหนึ่งวันยี่สิบ
จะสละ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 
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในเชลดอนพาผู้ติดตาม เก้าหมื่นกว่าคนไปเที่ยวญี่ปุ่นทัศนศึกษาสามวันให้พ่อมึงทำ
แม่แม่พ่อขนุนหนังมุงนี่มันตอเหลสะจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าเขมรคอเขม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ
นะ เออ คอนเทนต์เสนอกูแล้วบอกกูไม่มีคลิปพาผู้ติดตามสักเก้าหมื่นคนไปเที่ยวญี่ปุ่น
ตอนสองขวบผมไปแข่งฟิสิกส์ระดับนานาชาติได้ที่สองแต่ไม่รู้เรื่องจริงเปล่านะพ่อเล่าให้ครับ
กูยังไม่มีปัญญาจะไป อีสัตว์ผมว่าลุงเอน่าจะถ่ายแนววิงกิ้งไม่ก็เอาดอกครับคนดูน่าจะชอบ
สายันเขมรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองซิ่งเปิดซิงยาย
เนี่ย เออแต่ละอย่างชวนพี่เปาไปออกเดทหนึ่งวันแล้ว
สวัสดีครับไอแมลงวันไม่ตอม
ทะลวงพี่เปาเลยครับ อืมคอนเทนต์กูแต่ละอย่างไปหาหมอฟันเออเนี่ยคอนเทนต์ไปหาหมอฟันอืม
คอสเป็นตัวบนกางเกงหรอครับ
ไอเด็กเป็ดเดี๋ยวนะคอนเทนต์นี้นะครับเดินชมหมู่บ้านตรงไหนเงียบยามไม่ค่อยมาดูจุดลับ
สี่เหลี่ยมตอมอรั่วไหลสไลด์ต้องเข้า อึ่งไข่น้ำแดง
คนน้อยช่วยบอกผมด้วยช่วงนี้ส่งไม้ลุงลำบากมากครับขอนะครับคุ้มๆครับคอนเทนต์ก็ได้มาก็มี
สอบถามครับลุงถั่วฝักยาวถ้าเราหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆฝักสั้นไหมครับจะจำไป
อืม เนี่ยคอนเทนต์คุยเสนอเดินชมหมู่บ้านหาจุดลับจะได้โยนของถูก
ไอแก่นี่ก็ดูหน้าเด็กเหมือนกันนะ
ไอ้แก่นี้ก็ดูน่าเด่นเหมือนกันนะครับไลฟ์ยี่ไลฟ์ไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งหมื่นห้าพันวันติดต่อกันครับลุงให้พ่อมึงทำ
โยโยเอเอยมบาลเธอแรปเปอร์นรกไม่มีค่าจ้างให้กูมารับยอดโด
นะครับ เนี่ย คอนเทนต์แต่ละอย่างเสนอกูไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นจำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันวันติดต่อกัน
ถ้าผมถ่ายรูปกับลุงแล้วผมเผลอเอาซาปาต้าสับขาลุงแบบไม่ตั้งใจลุงจะโกรธไหมครับ
ถามพ่อมึงโกรธไหมล่ะเผลอสปาต้าสับขาแหละ
ลุงเอ
กูไปสับป้าป้ามึงพ่อมึงโกรธกูไหม
เมื่อแวน ลุงเอบอกเล่นหุ้น
เออง่ายๆ
ผมนี้รั่วเลย
กูถามกลับกันเงียบมาอุ้ยชึบอุ้ยขอโทษ
เอตอนมีโดเนทด่า
เผลอไปนิดนึงเผลอเข้าไปเชาะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวแดงแต่แรงน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรดฮักบักแมปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรดฮักขับแท็กซี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งฮิปฮอปได้สิวอักเสบขับส่งแก๊ส
มึงเลย
แยกแยกมานี้
มึงนั่นแหละแต่งฮิปฮอปได้สิวอักเสบไป
ลองทำคลิปไม่เป็นแฟนกับเชลดอนวันหนึ่งครับ
ทำได้เหรอทำยังไงวะน้องมันมันมันปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วนะกีตาร์ชาตรี
กางเกงส่งเสื้อเสื้อส่งหมวกหมวกส่งหน้า
เฮ้ย เฮ้ย
หน้าส่งตรีน
มึงไงหน้าส่งตีนนี่เฮีย มึงนั่นแหละ
ลุงเอครับช่วงนี้ได้กินยาบ้างไหมครับ
ครับ ได้กินอยู่ครับมันเริ่ม
ยาแก้โง่ซ้ำซาก ฮาไหม ไม่ฮาหนึ่งแปะ
เดือดร้อนหัวกูอีกไหมฮะ
ประตูมีกลอนส่วนกูมีปืนอยากหนวกหูสักนัดไหม
มึงมาไหมล่ะมึงมาไหมล่ะ มึงมากับกูไหมล่ะหนวกหูอ่ะ
รีรันโดแหมแหมพ่อขนุนหนัง
อ่า
มุงนี่มันตอเหลสะจริงๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าเขมรคอเขม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอคางสีฮานุย
หน้าเขมิ้นคอเขมเมา
โย โยยงมาบานเดอะแรปเนอคอนเทนต์ครบเอาตัวรอดจากบ้านเกิดลุงเอ
ครับ ที่ไหนวะ
นรก
อืม
ข้างบนทรงฮิปฮอปข้างล่างหุ่นอย่างกะฮิปโป
มึงนั่นแหละฮะ
ผมอายุสิบห้าต้องทำงานช่วยแม่เหนื่อยมาก
อุ้ยเก่งมากครับ
แม่กูมีลูกคนเดียวน้องคุยไร พี่เอขา
ขา
พรุ่งนี้ไปกันใหญ่มีงานปาร์ตี้พี่เอจะแวะมาอีกไหมคะ
จริงเหรอมีเหรอพวกนี้ทุกคนพวกนี้อาจจะไม่ได้มา stream นะครับ
หาเพื่อลุงเอครับคลิปสอนประดิษฐ์ปืน
ครับ
เอ เค จากอาหารเจในเซเว่นลุงจะลงคลิปวันไหนครับผมรออยู่
ให้พ่อให้พ่อมึงเก่ง
ลุงเคย
อาหารเจประดิษฐ์ เอ เค ในอาหารเจในเซเว่นประดิษฐ์
ดีเจเชาเชา
เอ เคให้พ่อมึงเก่งขนาดนั้นนะครับนะให้พ่อมึงสร้างคอนเทนต์อย่างนี้นะครับเก่งเก่งจริงๆครับ
ขอดูดากหน่อยครับคำเสนอคอนเทนต์ครับรีวิวโกดังเก็บม้าลุงเอแล้วรีวิวจุดที่ลุงใช้ให้แอดนายไปส่งบ่อย
น้องมึงโรดังโกดังเก็บม้าพ่อมึงเถอะ
ๆลุงเอไม่ต้องกลัวบ้านที่อุบลโดนระเบิดนะครับผมไปขโมยของหมดก่อนที่จะโดนระเบิดให้แล้วนะ
น้อง น้องมึงช่วยเสนอคอนเทนต์ดีๆเดี๋ยวกูจะทำครับ
ลุงเอครับดึงเข้ากลุ่มสวิงกิ้งชายเดี่ยวหน่อยครับ
ให้พ่อมึงดึงนะครับสวิงกิ้งชายเดี่ยวนะกูว่าเนี่ยติดแดงเพราะอย่างนี้แหละ
นี้แหละครับสภาพของสตรีมเมอร์เจ็ดแสน sub ครับล่าสุดให้คนดูคิดคอนเทนต์ให้แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอรับแต่ยอด มีคอนเทนต์ดีๆครับ
ครับ
พาผู้ติดตามหนึ่งแสนคนเผาบ้านคิมยองอันกับรั้วเพื่อให้คนเกาหลีเหนือมีเสรีภาพและไปดาวพลูโตครับ
อืมเก่งจริงๆกูเนี่ย
ลุงเอครับอวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยครับขอแบบเซ็กซี่อายุสามสิบสองปีและให้โอวาทคนสามสิบให้ชัดครับ
รักเหมือนกันครับ เฮ้ย Happy Birthday น้องนะครับขอให้สามสิบสองปีมีความสุขเยอะๆนะครับ
น้าเอครับน้าเอครับเสนอคอนเทนต์ครับน้ารีวิวขี้หมาแต่ละสายพันธุ์ว่ามีรสชาติแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
เนี่ย ให้พ่อมึงรีวิวเนี่ยมึงเอาดีๆประสาทกูได้แดกทุกวันนี้เพราะพวกมึงนี่แหละให้พ่อมึงเถอะ
เฮ้ย หมวกส่งหน้าหน้าส่งเสื้อเสื้อส่งคนคนส่ง
รีวิวขี้หมาแต่ละสายพันธุ์น่ะ จังไรทั้งนั้นน่ะให้กูไปชิมชิวาว่ามึงชิมชิสุมั่งงี้หรอ
ลุงฟันมะม่วงสุกโง่ดักดานคอสเป็นเฮียอะไรทำไมไม่คอสเป็นคนไทยไอซาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่รักชาติ
แล้วมานั่งมึงขำเฮียอะไรเฮีย มึงรีวิวไอ้มึงรีวิวไม่อีสัตว์นั่งขำอยู่นั่นน่ะ คนเฮียอะไรนั่งรีวิวขี้หมาแต่ละสายพันธุ์
ดอนไม่มาไม่ต้องหน้าแดงรับเอดูทรงอยากโดนแอดนายยัดจนหน้าแดง
แม่ง
ลุงเอครับค่าตัวหนูที่ลุงเอซื้อสองชั่วโมงแต่สองนาทีเสร็จอย่าลืมโอนให้หนูนะคะบัญชีเดิม
ขา คือสองชั่วโมงแต่ได้ใช้สองนาที
เดี๋ยวนี้บรูโน่มาเป็นแดนเซอร์ตู้ดิเรกแล้วหรอครับ
ไม่ใช่อุ้ยลุยเหมือนบูโน่มาเหรอ It's a bird inside You
ลุงเอครับ
with you
คลิปแอบขโมยสายยางจากบ้านข้างๆมาทำบ้องเมื่อไหร่ลุงจะลง
It's the time say it's
อี พี ศูนย์จุดสอง ครับ single phase คืออะไรผมก็ไม่รู้รอคนเรียนไฟฟ้ามาบอกละกันครับ Energy ที่ดีนึกถึงไรครับลุง ของดีเย่เก็บไว้เถอะ
อ้าว
ก็ให้พ่อมุงนั่นแหละจัดยาว
เอา เอา
อกหักแต่ทำใจไม่ได้ควรทำไงดีครับ
ชักว่าวครับน้องนะครับเพื่อเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นนะครับเพื่อเราเสียวดีกว่า
เสนอคอนเทนต์คลิปค่ะให้ลุงเอตั้งแอปเปิลบนหัวแล้วให้แอดนายเอาธนูยิงแอปเปิลจนกว่าจะถูก
ค่า <laughs>
พี่โป่งมาร่า
เฮ้ยพี่โป่งมา
จะ สู้หรือเปล่า หาวายไหมบอมา
สวัสดีครับพี่โป่ง
เสนอคอนเทนต์ครับให้ลุงเอนั่งเฉยๆและให้ผู้ติดตาม
ครับ
เจ็ดแสน คนตบหัวคนละทีครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมควายใส่หมวก สุดยอดมากเลยค่ะที่สุดของสเตราเมอร์เลยค่ะไม่เอาคูเหวยอะไรแล้วค่ะขนาดคอนเทนต์ยังให้คนดูคิดอยู่หนึบค่ะ
อยู่หนึบ
สภาพนี้ว่าไม่น่าใช่บรูโน่มาน่าจะบลูชีส
ไอสัตว์ระบูชีโคตรเหม็นเลยนะไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะ
ลุงฟันขาวสายหยีครับคอนเทนต์หนึ่งใส่ส้นสูงขึ้นเขาเอเวอเรสต์สองบาทใส่ชุดเดรสสีแดงพรางตัวจากหมาป่าในหิมะ
ให้พ่อมึงเก่งขนาดนั้นนะใส่ชุดเด็กสีแดงแต่พรางตัวจากหมาป่า
ลุงเอครับ มีคอนเทนต์มาเสนอครับทำสารเสพติดจากวัตถุดิบภายในบ้าน
ให้พ่อให้พ่อมึงเก่งนะ
แม่เมืองอ่ะ
นะครับใส่ชุดสีให้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโดเนทจากเกภูเขา
อ่าสวัสดีเกภูเขาด้วยนะคะใส่ชุดสีแดงแต่ไปพรางตัวจากหมาป่า
ลุงเอครับคลิปสอนคราฟมีดสปาต้าจากมาม่าสหมูสับลุงจะลงคลิปวันไหนครับผมรออยู่ พี่ปริมคุงเฮ้ยไม่ใช่นี่นี่มันใครวะตัวแดงแดงอย่างกับอีเขมรเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลอมตัวมาแน่
ที่พ่อมึงเถอะ ครับมีสปาร์ต้าจากเส้นมาม่าหมู มึง เก่งจริงๆกูเนี่ยเก่งจริงๆ
เสนอคอนเทนต์ไปสยามและเดินผ่านร้านน้ำหอมเพื่อให้กลิ่นเปรี้ยวกลบละขายหน้ากากกันกลิ่นแทน
กูไปทำตอนไหน คลิปแต่ละอย่าง ครับมีสปาร์ต้าจากมาม่าหมูสับไอพ่อมึงทำ
หัวหน้าเอครับร้านขายมาที่อุบลของหัวหน้าขายไม่ดีเลยทำไงดีครับจากหัวหน้าฝ่ายการตลาด
ครับ ไม่ทำไมอ่ะ เก่งจริงๆเฮ้ยแล้วมึงดูตำรวจมานี่ไอ้เหี้ย
เสนอคอนเทนต์ฮาฮาคลิปไฮลุงบินไปประเทศเม็กซิโกเดี๋ยวนี้เมืองขยันจังในเอ
จะมาจะมา สวัสดีตำรวจธนาวุฒิด้วยนะครับสวัสดี น้องตำรวจมา
ขับแท็กซี่เสร็จ
มึงอยู่เถอะมามามาอยู่มาพ่อมึงเถอะเถอะครับสปาร์ต้าจากมาม่าหมูสับมั่ง
ก็มา stream ต่อ อยากเย็ดคั่วกลิ้ง
<laughs> คือน้องเขา นั่งกินคั่วกลิ้งอยู่ดี
ถึงใครต่อใครจะบอกว่าลุงเอเป็นยมบาลผมไม่ก็เชื่อกรอกครับเพราลุงเป็นซัสนรก
ไอ้กูอยากปีคั่วกลิ้งไว้เหี้ย ทำไมดีวะลุง อีสัตว์นั่งกินอุ้ยเผ็ดไอ้เหี้ยนี่ซีสัตว์ไทยชิบหายเลยอยากจะแบ้งเลยไอ้เหี้ยกูอยากเอาคั่วกลิ้งกูอยากปีคั่วกลิ้งกูอยากปีคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งจ่าเป็นเมียพี่เธอ
รักแอดนายที่สุดในโลกเลยค่ะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นลุงนายแทนได้ไหมคะ หุบปากอยากเย็ดเครื่องบินเจ็ต
อ่าอันนี้อยากล่อเครื่องบินเจ็ตอีกตัวหนึ่ง เก่งครับ
ลุงเอครับทำคอนเทนต์ติ้วจูดี้หน่อยครับโอเยซีดอายักฮูเรสโกแมน
ครับ อืมติวจูดี้ ฮ่าโอเย อูกี้โอเย let's go man ผมชื่อโจครับลุง
จังหวัดของประเทศไทยครับแอสเมอร์ด้วยจะดีมาก
เอาแล้ว เขาสวัสดีครับจะอ่าสารวัตรโจสวัสดีครับ ครับ
เสนอคอนเทนต์ให้ลุงเอเปิดตาเอาเม็ดมะนาววางบนหัวแล้วให้แอดนายปิดตาเอาลูกซองจ่อยิงจนกว่าจะเบื่อ ผมรู้ว่าลุงเอกรอเอไว้ในซีบีดมุงมอหน้าแดงแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอน
ให้พ่อมึงนะเอาเม็ดมะนาววางบนหัว เอาลูกซองต่อยิงเม็ดมะนาว
มีคอนเทนต์มาเสนอครับบุกบ้านไอเอ็มเพจแล้วผลัดกันถามกากันคนละคำถามลองดูครับผมเสนอครับผม
ไม่ใช่วางบนหัวกูให้พ่อมึงยิง เออเด็กเป็ด แต่ละคอนเทนต์ เออกูจะรั่วแต่ละอย่างโอ้โหคอนเทนต์มึงตายทั้งนั้นน่ะ
เออเจริญละวงการบันเทิงมาให้คนดูคิดคอนเทนต์ให้เอาสมองไปจำนำเหอะเอน่าจะมีประโยชน์
มึงเอาสมองไปจำนำไอ้เหี้ย
เสนอคอนเทนต์ครับให้ลุงเอเรียนปริญญาเอกวิศวกรไฟฟ้าถ้าสอบตกให้
ครับ
เอฟ ซี ตบคนละที
ให้พ่อมึงไปเก่งในโรงเรียนปริญญาเอกไอ้เหี้ยสายฉีดตูด
ลุงฟันรีเจนซี่ครับ รักนะครับ
รักครับ
อ๋อหรอ
ครับ
ราจ๊ะ
จ้า
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละเสนอคอนเทนต์ครับเอาพิมเสนป้ายตาแล้วนับว่าป้ายกี่ครั้งตาถึงจะบอดทำได้โดนหนึ่งร้อยบวกแวด
มึงนั่นแหละ พีทีที บวกแวดด้วยนะครับพิมพ์เศษป้ายตาวันนี้นะครับพบกับช่องลุงเอเรามาพิสูจน์กันว่าพิมพ์เศษป้ายตากี่ครั้งตาจะบอด
แต่ง คำถามคือซิงเกิลเฟสเสนอคอนเทนต์ไปทะเลแล้วว่ายน้ำหาปลาฉลามก่อนจะโดนมันกัดให้กัดมันก่อนโชว์ความอหังการเอาบวกหนึ่ง
ครับ คือคือให้พี่ลุงเอนะครับลงไปว่ายน้ำแข่งจระเข้นะปลาหาปลาวาปลาฉลามนะครับ
แอร์ในภาษาไทยหมายถึงเครื่องปรับอากาศซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ปรับอุณหภูมิ
ถ้าเจอฉลามปุ๊บ กัดมันก่อนเลยก่อนที่มันจะกัดเราถ้าทำได้โดเนทคอนเทนต์ตำรวจจับโจรไหมครับ
แข่งกับรถไฟถ้ารู้ตัวว่าวิ่งไม่ทันให้กระโดดตัดหน้ารถไฟ
มาใครเล่นนะเล่นนะตำรวจจับโจรกูไม่เอาแล้ว
เสนอคอนเทนต์รีวิวยาม้ากับยาบ้าที่สั่งซื้อมาว่าแต่ละหลอดรสชาติต่างกันไหม
เนี่ยเนี่ยตำรวจจับคอนเทนต์จับโจรอยู่มึงเที่ยวรีวิวแปลกๆไปเถอะ
อยากเย็ดท่อไอเสีย
อืมนั่นน่ะเอาแล้วคอนเทนต์
ดูยอดนะครับนั้นหนักขนาดของลุง
โอ้โห ครับ
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ผมแพ้ลุงทุกอย่างเลยอะครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทั้งความหล่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เท่ น่ารัก
เฮ้ย
ความเปรี้ยว
เอา
อยากสมสู่กับกระป๋องนม
มึงก็ไปสมสู่ถ้าไอสัตว์ถ้ามีอารมณ์กับกระป๋องนมไปอีกควายจริง
เสนอคอนเทนต์ครับขึ้นไปบนยอดตึกใบหยกแล้วกางหนังไข่ร่อนลงมาเอาไม่เอา
ครับ น้องหนังไข่กูไม่ได้ยานขนาดปีกแบทแมนนี่เฮีย มันไม่ล่อนลงมาได้หรอกคนบ้านมึงอะกลางหนังไข่กระพือลงมาอีกเก่งจริง
ลุงเอเคยไหมอยากช่วยชาติแต่ไม่มีตังเลยปี้เครื่องบินให้ได้ลำใหม่
กูนี่เก่งมันไปตึกใบยกกระโดดลงมากลางหนังไข่กระพือลงมามึงนี่ดูยอดมนุษย์เยอะยอดมนุษย์กระโปงแมนเลยอีเหี้ยติดเหลือง
แมวแมวแมวเอกินแมว หมดละเอาตังกูคืนมา
อ้าวแล้วมึง น้องมึงโดหมดเองเกี่ยวอะไรกับกูพอหมดแล้วตังกูคืนมามึงอย่าเหมือนเด็กเฮีย
ลุงเอค่ะหนูใหม่ไหวแล้วค่ะโคโรองนะคะโคโรองโคโรองปะปะเปอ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 
ครับ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรน้องปักสันเหรอน้องเป็นอะไรอ่ะโจทย์น้องได้เอาไหม
เสนอคอนเทนต์ครับให้แอดเอาผ้าปิดตาพาลุงไปปล่อยหน้าบ้านฮุนเส้นพร้อมเฉลยว่ามาจากไทยมาทำคอนเทนต์
ให้พ่อมึงเฉลยนะ
เสนอคอนเทนต์ไหลแล้วนั่งเฉยๆให้คนแซวสักชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ทำต้องคูเหวยไรสไตล์ช่องมุงจบจบ
ครับ เนี่ยทุกวันนี้กูทำอยู่นะเรื่องเนี้ย
ลุงเอครับคลิปสร้างขีปนาวุธจากฟันคุดเด็กอุเทนจะลง
ครับ
อี พี สาม ตอนไหนหรอครับ
กูกู แม่งคลิปเฮียเล็กหนาวะจ้างขีปนาวุธ
วายเอโอ เป็นชื่อเล่นของอ่านว่าทานิโกโมโตอากิผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
จากฟันคุดเด็กอุเทนเนี่ย ฮะ
ซี อีโอของบริษัทคัฟเวอร์คอร์ปอเรชั่น
คนบ้านพ่อมึงสร้างขีปนาวุธจากฟันคุดอีเฮียเก่งจริงๆกูเนี่ยยิ่งกว่าโฮเพนไฮเมอร์
เออคออคออแปลว่าอะไรอะคออ
อะคออ
คออแปลว่าอะไรเมื่อคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้คออ
แปลว่า
อูเอเอ
<laughs> ก็เลยยังไงเพราะว่ามึงเถอะ
มองขนาดนี้ไม่เข้ามาเย็ดหนูเลยล่ะ มีคอนเทนต์ดีๆครับให้ลุงไปเขาเขียวรีวิวสัตว์สี่ขาที่น่าเย็ดในสายตาลุงเออย่าเกินสิบชนิดนะครับผมรับไม่ได้ ลุงขาลุงขารู้ไหมคะทำไมแม่ลุงถึงอายุยืน
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่ลุงไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านค่ะ เสนอคอนเทนต์พาทัวร์บ้านครับโดยเฉพาะตรงที่เก็บของมีค่ากับทางหนีทีไล่แบบละเอียดละเอียดครับเสนอคอนเทนต์เก๋ๆแต่งชุดผลไม้ลงบ่อจระเข้เพื่อทดสอบว่าจระเข้ไม่กินผลไม้จริงไหมรอดโดเจ็ดสิบบาท
คอนเทนต์เก๋ๆครับ
ทำคอนเทนต์กินซากวัวผสมขี้แต่ละชนิดถ้าไม่อร่อยเอาลูกซองยิงหนึ่งครั้งกับยิงนิวเคลียร์ไปอิหร่านเอาไม่เอา
เก่ง ลบอิหร่านแล้วกู
ลุงควายแก่แม่มึงตายครับเสนอคอนเทนต์ครับเอาชนะซุปเปอร์แมนโดยใช้กะทิบูดและขี้เปียกปลาชะโด ชนะโดลิงหนึ่งตัว
กูต้องไปหาเปียกปลาชะโดอีก
สุดยอดมากเลยค่ะ
กูต้องลำบากไป
ให้พวกกูคิดคอนเทนต์ให้อีกค่ะไม่ต้องให้พวกกูมีลุ้นในคลิปเลยค่ะเก่งมากค่ะ เสนอคอนเทนต์เชิง deep talk ครับใครขวย talk ก่อนโดนอมแบบ deep deep
deep talk นะครับนะครับ
เสนอคอนเทนต์ครับสู้กับปลาปิรันย่าโดยมีอาวุธให้เลือกสามอย่างหนึ่งโดนัทคริสปี้ครีมสองซอสแม็กกี้สามบัตรอเมริกันเอ็กซ์เพรสระดับแพลตินัม
บัตรอเมริกันเอ็กซ์เพรสแพลตินัมสู้กับปลาปิรันย่าอย่าเข้ามากูเป็นปลาปิรันย่าเอ็กซ์เพรสกูฟันมึงแน่อย่าเข้ามาปลาปิรันย่า
ตำรวจพร้อมขอขวดมีคอนเทนต์มาเสนอจับคนหัวล้านมาย้อมหัวครับกับขโมยวิกมาออนภามาเผาโดห้าพัน
มึงจะที่จังไรเธอจับคนหัวล้านมาย้อมผมพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ระเบิดมือจากหนังสือภาษาไทยลุงจะลงคลิปวันไหนครับผมรออยู่
แล้วถอนทำระเบิดมึง
ให้ยืม
กูกูไม่ได้น้องกูอยู่ของกูเฉยๆมึงโดมาเองแต่มึงบอกให้ยืม
เสนอคอนเทนต์ครับไปฝรั่งเศสขึ้นหอไอเฟลแล้วทดลองกางแขนเหมือนไททานิกว่าจะมีคนสลบกี่คน
ไปบนหอไอเฟล
เสนอ
ไปบนหอไอเฟล
ใส่หน้าพิซซ่า
แล้วก็กางแขนไปไททานิก
ช่วยใจอ่อนให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วลงมองไปข้างล่างว่า
ถักเสื้อด้วยขนถูดจะลงเมื่อไหร่ครับ
น้ำหอมแห่งฝรั่งเศสมาแล้วน้ำหอมแห่งอุบล
มาโดครับ
ข้าคือฟิโลโมนแห่งอุบล
มีคนจ้างเผาบ้านที่อุบล
แล้วก็มองลงไป
ผมไปเจอดารามาแต่ผมไม่เสนอคอนเทนต์คือไปมอบตัวกับ ซี ไอ เอ แล้วเอามาสี่แสนตันไปยัดบ้านฮุนเส้นแล้วบอกว่าอาเอหยอก
ไอเอพ่อมึงจะไอเอ
ลุงเอครับคลิปทำเครื่องบินเจ็ตจากเกล็ดปลานิลลงตอนไหนครับคาใจ เอฟ สอง ยังไม่สอนสร้างไอพ่น
คาใจพ่อมึงเถอะแม่พ่อ
ตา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 เมื่อกี้กูสาด เอ็ม สิบหก ไปทำไมเมืองไม่หลบ
เอ้า
กูเลยยิงโดนพ่อเมืองไปด้วยพ่อเมืองตาย ลุงเอด่าเพื่อนผมทีครับมันทำแขนเป็นงูแล้วไล่ฉกเพื่อนล่าสุดเพื่อนเข้าโรงแบนแล้วต้องฉีดเซรั่มกันผิด
อย่าปัญญาอ่อนเนาะเดี๋ยวนะแค่แค่เนี้ยทำเป็นงูไล่ฉกเพื่อนมาแล้วงูเห่ามาแล้วงูเห่า
อยากแตกในใส่น้อง
ไปหาหมอเลยต้องฉีดเซรุ่ม <laughs> มึงปัญญาอ่อนเพื่อนมึงว่ามึงเพื่อนมึงบ้าเพื่อนมึงปัญญาอ่อนแล้วนะมึงปัญญาอ่อนกว่าเพื่อนมึงอีกไปฉีดเซรุ่ม
เข้าไปรำแตงโมในสถานีตำรวจแล้วตะโกนหยอกหยอกรอดคุกโดสามสิบบาท
ชึก
ลุงขาลุงขาคนผมตรงทำไมหมอยถึงหยิกคะ
อีกข้าวเม่ามึงเป็นอะไรวะ
ลุงเอครับแปลงร่างเป็นไอ้มดแดงหน่อยครับ
อืมเก่งอีกแล้วกูอยู่ดีๆแปลงร่างเป็นไอ้มดแดงอยู่ไงกูก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนนะแต่ว่า
เห็นเดินเข้าไปถ่ายรูปกับฝูงควายแล้วให้แอดนายชี้ให้ถูกว่าตัวไหนเป็นตัวจริง
เคนชิน วิ่ง
เสนอคอนเทนต์ครับจูบปากแอดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้คนดูเชื่อว่าไม่ได้เป็นอะไรกับเชลดอนใจใจดีเอ
ปุ๊บชุงช่องชิงชองชิงช่องช่อง
ซิงเกลเฟสคือระบบไฟฟ้าที่มีสายไฟฟ้าจำเขาคือคู่แข่งพี่ขันไทเทเนียมเขาคือ
พี่
เอแมกนีเซียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทูพีเดี๋ยวเจอทูคังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไดมอนด์เดี๋ยวเจอคอคาร์บอน เสนอคอนเทนต์ครับเปิดหน้าต่างตะโกนมือปืนทั้งสารายาอ่อนจัดว่าแล้วพนมมือรอเลเซอร์จ่อหน้าผาก
โอเคมามือปืนทั้งสารยาอ่อนว่ะกูอยากเจอ
เช็คเช็คเช็คนี่หมอออนไลน์เพื่อเช็คสุขภาพของนายปรีชาถ้ายังอยู่ดีโปรดลุกขึ้นและปล่อยพลัง เสนอคอนเทนต์ครับลุงเอบุกเข้าบ้านอาชาดาแล้วบอกว่าหิวก๋วยเตี๋ยวหรือหยอกหยอก ลุงเพื่อนผมน้ำหนักร้อยโลมันลดแบบไม่กินอะไรเลยร้อยวันตอนนี้น้ำหนักมันเหลือ ศูนย์จุดเก้า โล
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าคนผมตรงทำไมหมอยถึงหยิก
มึงเลิกสงสัยกันแต่เรื่องแบบจังไรเถอะน้องกูไหว้แหละครับ
แปดนายที่จับโทรศัพท์ตลอดนี่ดูแชทหรือปั่นสล็อตครับ
เอามึงปั่นสล็อตเหรออีสัตว์
ไม่ได้ปั่นสล็อต ดูแชทอยู่
ตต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 ตทามิตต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 ตทามิตเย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 มุด
เอา
Hello I am Marcus Rashford
เฮ้ย
นี่แอผมอยู่แอที่แอปไอรถเมย์ผมโคเอสามร้อยทรูกลับบ้านเซียโหลเนา